สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamer Thailand ครับ วันนี้จะมาเล่น Rainbow Six Extraction กันเหมือนเดิมนะครับ และอันนี้ก็ อี พี สองนะครับ นั่น ตอนนี้ก็จะมาสถานีตำรวจเหรอ นั่น <laughs> สถานีสำรวจครับท่านผู้ชม ติดขัดเลย เฮ้ย เราต้องเลือกตัวครับ โห อันนี้ดูดิ มันเหมือนจริงเล็กน้อยครับ คือตัวนี้ผมเล่นไปในด่านแรกไงครับ ด่านแรกที่เล่นออนไลน์ multiplayer คนอื่นครับ แล้วเลือดมันไม่ยอมเพิ่มนะครับ เราต้องอัปเกรดฟื้นฟูก่อนครับ แต่ตอนนี้เรายังอัปเกรดฟื้นฟูไม่ได้ครับ เราเลยใช้ตัวนี้ไม่ได้ครับ เราต้องไปเปลี่ยนตัวอื่นครับ เจ๋งอยู่นะ เอาวะ ใช้ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน
Even without my tricks, I'm still lethal.
เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย หมอ โอเคครับ ดูเหมือนจะมีผมคนเดียวจริงๆด้วย ที่ใช้ PlayStation ครับ คนอื่นใช้ Ubisoft กันหมดเลยครับท่านผู้ชม ใช้คอมครับ ใช้คอมครับ อือดูครับ ทั้งสองคนนี่ใช้คอมเล่นนะครับ <laughs> ผมใช้ PlayStation คือใช้จอย มันก็แล้วแต่ความถนัดนะเนาะ แต่ผมถนัดคอมมากกว่านะ <laughs> มา เริ่มแล้วครับท่านผู้ชม นี่เราต้องไปฆ่าเอเลี่ยนหรือไง ชำระล้าง ในการเก็บเนื้องอกร้ายคุณต้องทำลายรังที่ผิดปกติทั้งหมด เอาว่ะ สถานีตำรวจนั่น เออ นครนิวยอร์ก เรามาที่สถานีตำรวจนครนิวยอร์กนะฮะท่านผู้ชม กระบวนการบุกทลายกำลังทำงาน เปิดตัวใช้แกะรอยทั้งหมด
The parasite's carapace may be regrowing underground.
กระดองของปรสิตอาจจะเติบโตขึ้นใหม่
No thanks to some located an arc spine.
จากใต้ดิน คุณได้ระบุตำแหน่ง
Set the charges and guard the site until they detonate.
ศูนย์กลาง ติดตั้งระเบิดซะจนกว่าพวกมันจะจุดชนวน <laughs> จนกว่าพวกมันจะจุดชนวนนะครับท่านผู้ชม โอเค เราต้อง อ้าว ปกป้องเหรอ เฮ้ย ติดแผ่นเหล็กเฉย เราต้องฆ่ามันไม่ใช่เหรอ ต้องวางระเบิดนี่ เสริมแผ่นเหล็กแล้ว ใครไปเสริมแผ่นเหล็ก เฮ้ยใจเย็นดิ อย่าเพิ่งรีบฆ่า เฮ้ย อือหือ เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ปืนแม่งดีด ปืนมันดีด เฮ้ย ตรงนี้ก็มี อือหือ เอาแล้วไงครับท่านผู้ชม ขอฆ่าหลังก่อน เราต้องแยกทางไปกับเพื่อนเล็กน้อยครับ เฮ้ย ปอสิกำลังกระจาย เฮ้ย เฮ้ย ปอสิกำลังกระจาย โห อันตรายจัดอะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปอสิกมันกระจาย อือหือ เลยนี่มันวิ่งซะแบบ
Reloading.
วิ่งชะลอเรานั้น ติดตั้ง เอ ดี เอส แล้ว เฮ้ย ปอสิต อ๋อ ถ้าเอาเดิมพวกนี้มันจะช้า อือหือ เอาดี เอาดี ผมมาทำลายล้าง พวกปอสิตทั้งหลาย อย่าให้เหลือรอดไปซะ อือหือ
I'm reloading.
เดี๋ยวขอเก็บของก่อนดีเฮ้ย โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป โอเค มาติดตั้งระเบิด เรียบร้อย
Hostiles inbound. Defend the site.
ศัตรูมาแล้วคุ้มกันพื้นที่โอเคมันให้คุ้มกันจริงด้วยให้คุ้มกันจริงด้วยท่านผู้ชม มาแล้ววะ เราต้องอยู่ที่พื้นที่นั้นผมอยู่ซ้าย โอเคเก็บของ มันจะมาไหมเนี่ยฮันเนี่ย ท่านผู้ชมว่ามาไหม เฮ้ยโหตรงนี้มันแบบหนึบเลยอะ เฮ้ยเพื่อนมันปิดหมดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยรีบถอยรีบถอย แล้วออกมาทำไมเนี่ยเฮ้ย รีบกลับเร็ว ปิดได้ไหม น่าปิดได้นะที่จริงอะ โอเค ปิดได้ครับ เฮ้ย มันมาเหรอ เฮ้ยปิดประตูตรงนั้นแล้ว แล้วตรงนี้ล่ะ เป็นไงบ้าง มีอะไรไหม ไม่มีนะ เหลือยี่สิบวิครับท่านผู้ชมมันกำลังจะมา เฮ้ยหืมเอาว่ะ เฮ้ยจะบอกซ้ายก็หลุดอ่ะ ซ้ายหลุดไหมซ้ายไม่หลุดเฮ้ยมาแค่ตรงกลาง เอาว่ะ มันทำลายตรงนี้เลย ไม่มีนะไม่มีใครเลย มันไปที่อื่นเหรอ เฮ้ย ระเบิดเรียบร้อยครับ
Nice work.
มัน เป็นระเบิดแบบ
I would have used those charges differently, but, you know, same difference.
ระเบิด การคนรอบข้างด้วยอ่ะ ตรงนั้น ไปไหนวะ บอกให้เราไปไหนครับท่านผู้ชม แต่ภารกิจบอกให้เราไปตรงนั้นครับ เฮ้ยขอเก็บของก่อน
Resupply on ammo.
รวมกลุ่มที่ตำแหน่งของฉันเฮ้ยไหนไหนไหนให้ไปรวมกลุ่มเฉยเอาดิมา เฮ้ย ทำลายมันซะ ทะลุทะลวง เปลี่ยนแม็กเล็กน้อยไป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  เฮ้ยมันจะลงไปข้างล่างก่อนครับที่จริงมีสองจุดที่เราไปครับแต่ลงไปข้างล่างก่อน โอเคเราต้องไปด้วยกันครับ พอเอเลี่ยนมันเยอะกว่าคนนั้น
You've got a good thing going.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Keep it up in the next subzone.
เอานี่มันจุด safe safe zone จะชัดนั้น อ๋อมันมีสองจุดไง เฮ้ย เก็บ ของเก็บของ
You're done in this subzone. You should move to the
เก็บของเก็บของ ของบ้าอะไรเพื่อนมันมาร์คฟัน <laughs> ยิงทลายเลย กำลังเปลี่ยนโซนครับท่านผู้ชมเอาดิ เดี๋ยวเปลี่ยนโซนกันเพื่อนมันนอนรอเลยอ่ะ เฮ้ยนอนรอนอนรอคานครับคานยิงคานยิง กระสุนเรามีเกือบเก้าร้อยนะครับตอนนี้
Nest mapping data indicates the presence of aberrant nests here.
เน็ตที่ กำลังทำข้อมูลแผนที่บ่งชี้
Find them.
จัดการมันซะ ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเห็นว่า เฮ้ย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 อันตรายอันตรายไม่ใช่เล่นอันอันตรายครับมันอึดครับ ไม่ใช่เล่นแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหสวยงามมันไงมันมาอีกแล้ว มันเร็วมากมันเร็วมากมันเร็วมาก ล่วงไหมไม่ล่วงว่ะ ไม่ล่วงว่ะ ไม่ล่วงว่ะ เออต้องช่วยกันยิงช่วยกันยิงครับล่วงแล้วครับ โอเค ต้องช่วยกันยิงครับท่านผู้ชมเพราะมันอึด เราไปตรงไหนก่อนไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บกระสุนหน่อย เอาว่ะไอ้นี้นั่งรอเลยอ่ะ นี่โหดูพื้นนี่รู้เลยครับว่าข้างในมีปรสิตแน่นอน มีปรสิตแน่นอน หมดแล้วใช่ไหม ลงไปข้างล่างดิ ลงได้ไหมลงไม่ได้ต้องไปอีกทางหนึ่ง เอาว่ะ เฮ้ยโอ้โห อย่าให้เหลือครับอย่าให้เหลือ ค่าอย่าให้เหลือ โหดูปรสิตดิ เฮ้ย ตัวชาร์จอยู่ตรงนี้โอเค
Keep searching for your objective.
มองหาเป้าหมายไป
Use a recon device if you have one.
เรื่อยลอง ใช้เครื่องมือสอดแนมดูซะ
Destroy those nests. Get a sample from the mutagen's point of origin.
เฮ้ย ยังไม่อยากใช้อ่ะ
Laying down smoke.
โอ้ใช้เบิดควันแทนเฉย ไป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  ทำลายรังที่ผิดปกติ เพื่อเปิดเนื้องอก โหสิบห้าอันเร็ววะ น่าจะภารกิจลองมั้ง แอทแทกเฉย เอาเฮ้ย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  โดนอะไรวะ อืมเอาดิเอาดิ เฮ้ย มาดิอืมเฮ้ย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 เปลี่ยนแบ็คอยู่เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังชาร์จมันกำลังชาร์จโห เพื่อนเราใกล้ตายเลยครับ อือหือ เฮ้ยเพื่อนเราตาย เพื่อนเรามันค้างหรืออะไรวะ อือหือจะตายผมจะตาย เฮ้ยเพื่อนมันหลุดแล้วมั้งน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนถ่วงเวลาได้อยู่ เพื่อนถ่วงเวลาอยู่ครับ อือหือ เฮ้ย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 อ๋อไม่ใช่เพื่อนโฮโลแกรม <laughs> มันหลอกศัตรูได้เฮ้ยเจ๋งว่ะเพื่อนมันเจ๋งว่ะมี skill หลอกศัตรูด้วย ผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนหลุด <laughs> เพื่อนยังไม่หลุดครับเพื่อนอยู่ข้างหลัง โอเคเฮ้ยสวยงามว่ะ ยิงคนละทิศกับเพื่อน หืมเขาเรียกยิงทะลุกำแพง ผมก็ว่าอยู่ทำไมเรายิงทะลุเพื่อนได้อ๋อมันเป็นโฮโลแกรมครับ โคตรเจ๋งอะ เอาวะเฮ้ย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 โดนอะไรไม่รู้ เฮ้ย โดนอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม อือหือ ช่วยด้วยเฮ้ยจะตาย จะตายจะตาย มีใครเดินมาช่วยไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยวะเจ๋งไปเลย โอ้โหลุ้นเลยงานนี้ถ้าเมื่อกี้เราโดนอะไรวะมันติดกับผนัง เฮ้ย อือเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย หลบหลบหลบไอ้เหี้ย ปิดปิดปิด ปิดเร็วปิดเร็วเออ หลบก่อนจะตาย อันตรายจัด เรามาอยู่กับเพื่อนดีกว่าครับ เฮ้ย เพื่อนเอาระเบิดเอาทำไรเนี่ยหืม มามามาเดี๋ยวช่วยยิง เฮ้ยล้ม เฮ้ยตายว่ะ กำลังเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บอ้าวตอนนี้มันกำลังขนเราครับคุณต้องแบกเพื่อนร่วมหมู่คุณไปเฮ้ย อันนี้ถือว่าโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยตอนตายเป็นไงนั่นแล้วผมตายจริงด้วยนั่น เฮ้ยเพื่อนกำลังอุ้มศพเราไปครับ ถ้าเกิดจะจะให้เราเล่นด่านต่อไปได้เพื่อนต้องอุ้มศพเรานะครับแบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างเลยครับเป็นภาระเพื่อนได้เลยเนี่ยไม่ใช่ โอเค สวยงามมาก ไปเลยครับ มันพาเรามาทิ้งมะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ มันพาไปไหนอ๋อที่ชาร์จหัวใจที่ปั๊มหัวใจไงที่เราเจอตอนแรกอะที่เพื่อนมันชี้ให้ดูอะ ตอนนี้เพื่อนมันกำลังพาเราไปที่ปั๊มหัวใจนะครับ โอ้เพื่อนบอกเหนื่อยกูเลย
Place your squad mate in the extraction pod.
เฮ้ย ไม่ได้ปั๊มหัวใจธรรมดา มันจะพาเราผ่านนี่ว่ะ ผมมันทิ้งเราแล้ว เอาวะ เพื่อนคนนี้เหรอ อือหือเนียนๆครับ ไม่เนียนแล้วไอ้นั่นบอกไม่เนียนแล้วเอ้ยมันบุกมาแล้ว อือหือ เพื่อนบอกเลือดเยอะสักอย่างกลัวอะไรนั่น เลือดน้อยทั้งคู่เลยนะ เอาว่ะผัดกันอุ้มว่ะ เฮ้ยผัดกันอุ้มว่ะเจ๋งไปเลย เฮ้ย ทำไมว่ามาไว้ในนี้อ่ะ
An operator
ไม่มีใครถูกทิ้งเยสโคตรเท่อะ โคตรเท่อะแล้วเราจะเกิดไหม สลบ แล้วจะเกิดไหม มีพาหนะอพยพกำลังมา เราอยู่บน
Better do as she says, or your stasis device will kick in.
เราอยู่บนนั้นแหละจะ อพยพนาทำอย่างที่เธอบอก ไม่งั้นอุปกรณ์ภาวะหยุดนิ่งของคุณจะทำเอง เฮ้ย จะบอกนะเราจะฟื้นอ่ะ
Valuable intel we don't have yet.
นั่นก็ยังเป็นข้อมูลที่มี ค่าที่เรายังไม่มีเท่าที่
So do all the prep you need.
ต้องการแล้วเราจะลองใหม่ครั้งหน้านะ
We'll try again.
เข้าว่ะ เฮ้ยแต่เราอพยพสำเร็จครับ ถึงเราจะบาดเจ็บครับแต่เพื่อนก็พาศพเรามา แล้วก็ชุบชีวิตใหม่นะ อะไรจะขาดนั้น มันอยู่นะ ผมพลาดครับตอนสุดท้าย แต่เพื่อนมันก็หามเรามาโคตรเอาเรื่อง เพื่อนบอกไม่หามเดี๋ยวกูไม่ผ่านภารกิจเอาไม่ใช่ ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ โอเคครับ ผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับ ฝ่ายตามช้างเมื่อยแรงด้วยครับ ขอบคุณครับ